สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่อง The Shape of Water จะเป็นยังไงเมื่อสาวใบ้ตกหลุมรักสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้น้ำกับสัตว์ประหลาดจะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่สาวใบ้อิลิซาพนักงานทำความสะอาดในห้องแลบของรัฐบาลแห่งหนึ่ง เธอเป็นสาวใหญ่ไม่มีคู่เคียงข้าง เวลามีความต้องการก็เหมือนกับคนทั่วไป เธอก็มักจะช่วยตัวเองในห้องน้ำเป็นประจำ อิไลซาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์โทรมๆซึ่งข้างล่างเป็นโรงหนังที่กำลังจะปิดตัวลง ทุกๆวันอิไลซาจะต้มไข่ไก่ และนำไปแบ่งให้ใจชายชราห้องข้างๆ ใจเป็นศิลปินที่มากด้วยฝีมือ แต่ตกอับเพราะว่าติดเหล้าอย่างหนัก หลังจากนั้นอีไลซาก็จะออกไปทำงาน และนั่งรถโดยสารเที่ยวสุดท้ายไปทำงานทุกวัน ที่ทำงานของอีไลซาก็คือศูนย์วิจัยออฟแคม เซลดาพนักงานทำความสะอาดผิวสีเธอเป็นคนเดียวที่เป็นเพื่อนอีไลซาแถมหวังดีช่วยกันคิวให้อีไลซาตอกบัตรเป็นประจำ อีไลซาเธอมาสายอีกแล้วนะ เธอต้องหัดเป็นคนตรงเวลาบ้าง เฮ้ย เธอทำอะไรนะอย่ามายุ่งกับเธอนะ ฉันกักที่ให้เธอเอาไว้ ได้เลย ฉันจะเล่นงานเธอกับยายใบ้นั้น ก็ลองรายงานที่เอเลดาก็ลองดู ทั้งสองมักจะจับคู่ทำงานด้วยกัน เซลดาเธอเป็นเหมือนเพื่อนและเป็นล่ามให้กับเอไลซาขณะที่เซลดากับเอไลซาเข้าไปทำความสะอาดที่ห้องห้องหนึ่ง เซลดาก็บ่นว่าทำไมทิ้งขยะไม่เป็นที่ แล้วเฟลมิงหัวหน้าดูแลความปลอดภัยก็มาบอกว่าเลิกพูดได้ไหม ทำไมต้องมาบ่นเรื่องเละเทะนี่ด้วย ขอโทษค่ะคุณเฟลมิง ขอเวลาหน่อยนะทุกคน วันนี้เรามีทีมใหม่มาพร้อมกับของที่ PC นี่คือดรโรเบิร์ตฮอกสเตเลอร์ มาจากสำนักงานย่อยในฮอปตัน ผมไม่อยากพูดเยอะให้มากความ แต่นี่คือทรัพย์สินที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา นี่ก็คือพันเอกสติกแลนผู้มีหน้าที่ดูแลโครงการนี้ทั้งหมด แล้วพันเอกสติกแลนก็ถามว่าความปลอดภัยใครดูแลตรงนี้ ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PC ท่านครับผมคือหัวหน้าดูแลความปลอดภัยหากมีปัญหาอะไรบอกผมได้เลยนะครับ อีลิซาเดินมาดูแทงน้ำขนาดใหญ่ที่เพิ่งเข็นมา อีลิซาสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในนั้นก็เลยลองเคาะดู หลังจากนั้นมือของสัตว์ประหลาดก็กระแทกแทงน้ำก็เลยทำให้เฟลมิงเชิญอิลิซาและเทลดาออกไปทันที อิลิซาอิลิซามานี่ ในนั้นมันคืออะไรกันเธอเห็นไหม หลังเลิกงานใจมักจะชวนอิไลซามากินพายร้านประจำ ใจไม่ได้ติดใจรสชาติของพายแต่อย่างใด แต่เพราะติดใจชายที่เป็นพนักงานขายในร้าน ในตู้เย็นก็เลยมีแต่พายที่ใจกินเหลือเอาไว้ กิจกรรมของอิไลซาก็วนลูปอยู่แบบนี้วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งวันหนึ่งอิไลซากับเซลดาก็ทำความสะอาดที่ห้องน้ำชาย เซลดาก็บ่นไปว่าเธอมาดูนี่สิดูสิพวกหัวกะทิพวกนี้ฉี่รดพื้นเต็มไปหมดฉี่ของพวกเขานี้รดไปถึงเพดานเลยนะมันขึ้นไปได้ไงจะให้โถใหญ่แค่ไหนมันถึงจะไม่หกนะแล้วต่อมาสติ๊กแลนหัวหน้าดูแลความปลอดภัยก็เดินเข้ามาฉี่แล้วก็วางกระบองไว้ที่อ่างล้างมือดูท่าทางพวกคุณกำลังคุยกันสนุกเลยเนาะเป็นพวกขาเมาสิเนาะอิลิซ่ากำลังจะทำความสะอาดอ่างล้างมืออย่าแตะโดนกระบอกอันนั้นนะเพราะกระบอกอันนั้นเอาไว้ใช้ยามจำเป็นสูงสุดดอมทำไมความถี่ต่ำความเร็วสูงมันอาจจะช็อตคุณหงายเก๋งได้ผมสติ๊กแลนฝ่ายความปลอดภัยสาวๆยินดีมากที่ได้คุยกับทั้งคู่แล้วอิเลซ่าก็สังเกตเห็นเลือดในอ่างล้างมือหลังจากนั้นอิเลซ่ากับเซลดาก็มาทำความสะอาดใกล้ห้องทดลองแล้วก็ได้ยินเสียงดังปังปังตั้งหลายครั้งแล้วสติ๊กแลนก็เดินโซซัดโซเซออกจากห้องทดลองในเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเลือด แล้วเฟมิงก็บอกให้พวกเธอไปทำความสะอาดที่ห้องทดลอง อีไลซ่าก็เลยเห็นนิ้วมือทั้งสองนิ้ว ก็เลยเก็บนิ้วมือใส่ลงไปในถุงกระดาษ โอ้โห นิ้วมือคนนี่นา เดี๋ยวฉันจะไปตามเฟมิง เมื่อเซลดาวิ่งออกไป สัตว์ประหลาดก็เลยเคลื่อนไหว สัตว์ประหลาดมีรูปร่างเหมือนคนมีครีบเหมือนปลา ซึ่งผมจะเรียกว่าพลายน้ำ อีไลซ่าจึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้จายฟัง แต่จายก็ไม่ค่อยจะเชื่อนักแล้วก็ขอตัวออกไปทำงาน วันต่อมาอีเลซ่าก็แอบเข้าไปในห้องทดลอง ซึ่งตอนนี้พายน้ำได้ถูกล่ามไว้ข้างนอก อีเลซ่านำไข่ต้มไปให้พายน้ำเพื่อเป็นการผูกมิตร อีเลซ่ายื่นไข่ไปให้พายน้ำ สัตว์ประหลาดจึงส่งเสียงร้องขู่ให้อีเลซ่าออกไปห่างๆ อีเลซ่าก็เลยวางไข่ไว้บนขอบบ่อน้ำ พายน้ำค่อนข้างระมัดระวังก็รีบคว้าไข่แล้วว่ายลงไปในน้ำ อีเลซ่าก็เลยวิ่งออกมาจากห้องทดลองด้วยใจอิ่มเอม นี่เธอฟังเนาะนายพลที่ยืนเท้าใส่เอวฉี่เขาอยากพบเรา เซลดอคูลเลอร์ทุกสองคนคบกันนานหรือยัง10 ปีค่ะท่านขาไม่มีพี่น้องเลยเหรอ ไม่ค่ะ มันน่าแปลกนี่นะสำหรับคนอย่างเธอ แล้วเธอล่ะอีลิซาเลเซอร์ เธอใช่ไหมที่หานิ้วฉันเจอ ผ่าตัดต้อง3 ชั่วโมง หมอเขาต่อนิ้วให้ฉันเย็บเส้นเอ็นไหม ไม่รู้มันจะใช้ได้ไหม เพราะว่ามันเลอะหมอสอดใส่ถุงกระดาษนั้นเหรอ ฉันขอตอบแทนค่ะ เพราะว่าเธอพูดไม่ได้ นี่เธอหูหนวกหรือไง เธอเป็นใบ้ เธอบอกว่าได้ยินคุณ แล้วบาดแผลที่คอล่ะ เพราะอย่างนี้ใช่ไหมกล่องเสียงถึงเสีย เธอบอกว่าเป็นตั้งแต่เล็กแล้ว เอาอย่างนี้พูดกันตามตรงเลยเนาะ เธอทำความสะอาดแลบนั่น แล้วก็รีบออกไปซะ เป็นเพราะว่าตัวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เธอรู้จักสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเซลล่า เป็นสิ่งที่ร้ายกาจ ฉันจับไอ้โสโครกมาจากแม่น้ำในอเมริกาใต้ และระหว่างที่มาฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน วันต่อมาเอลิซามาพร้อมกับเครื่องเล่นแผ่นเสียง แล้วก็เปิดให้พายน้ำฟัง วันต่อมาก็นำไข่มาหลายฟองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ จนเซลดาสังเกตเห็นว่าเอลิซามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เอลิซาสอนพายน้ำด้วยภาษามือจนสามารถสื่อสารกันได้ หลายวันเข้าก็เลยก่อเกิดเป็นความรัก ซึ่งดร.ฮอฟก็แอบดูพฤติกรรมของเธออยู่ตลอดเวลา แท้จริงแล้วดร.ฮอฟเป็นสายลับของโซเวียตถูกส่งมาเพื่อหาข้อมูลความลับของอเมริกา อันนี้คือแผนผังของห้องแลบและสิ่งนั้นกำลังถูกศึกษา ทุกอย่างที่เราต้องการ เราต้องพยายามเอาตัวมันมา เราต้องลงมือให้เร็วที่สุดท่านครับ ผมว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันน่าจะสามารถสื่อสารเราได้ มันฉลาดและโต้ตอบ มันสามารถสื่อสารและฟังเพลง วันรุ่งขึ้นอิไลซาก็มาหาพายน้ำเหมือนเดิม แต่วันนี้พายน้ำได้รับบาดเจ็บ อิไลซาก็รีบเข้าไปดู ก็เลยวางถุงไข่ต้มไม่ระมัดระวังไข่ต้มก็เลยหล่นลงพื้น ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพลเอกสติ๊กแลนกำลังเดินเข้ามา อิไลซาก็เลยรีบเก็บถุงไข่ต้มแล้วไปซ่อนตัว แกคิดถึงฉันใช่ไหม ฉันได้พักกินขนม แกกลัวไอ้นี่ใช่ไหม แล้วสติ๊กแลนก็เอากระบองช็อต เอาอีกแล้ว แกทำเสียงน่าเกลียดอีกแล้ว แกกำลังร้องไห้หรือเปล่า หรือว่าแกเจ็บ หรือว่าแกอยากจะงับฉันอีก เอาสิ พายน้ำจะกัดสติ๊กแลนก็เอากระบองไฟฟ้าช็อต สติ๊กแลนเดินไปรอบๆ แล้วก็ไปเตะไข่ต้ม ก็เลยคิดว่าต้องมีคนเอาไข่มาให้สัตว์ประหลาดตัวนี้แน่ อีกไม่นานนายพลไบรท์ก็เดินเข้ามา แล้วนายพลก็ถามว่านี่มันตัวอะไรพ่อหนุ่ม เจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนระบบหายใจไปมาได้สองแบบ ถ้าท่านจะส่งคนไปในอวกาศ จะเจอสภาวะของคนไม่สามารถรับแรงต้านทานได้ นี่จะทำให้เราเหนือสหภาพโซเวียต แต่ผมคิดว่าถ้าจะเอาชนะโซเวียตได้ต้องเอาไอ้นี่มาผ่าดู ไม่ได้ เราจะฆ่าตัวนี้ไม่ได้เด็ดขาด แล้วท่านนายพลก็พูดว่า นับดาวอันนี้เอาไว้นะไอ้หนุ่ม มันมีอยู่5ดวง แปลว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ หากจะร้องทุกข์ฉันจะรับเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้ว ฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง พายน้ำจะโดนฆ่า อิเลซ่าก็เลยเสียใจ อิเลซ่าจึงมาปรึกษาจ่ายให้ช่วยพาพายน้ำออกไปจากที่นั่น ทั้งหมดที่ฉันเป็น ทั้งหมดที่ฉันคบมานำฉันให้พบกับเขา ทีนี้เธอเรียกว่าเขาแล้วแต่ว่า โอ้อะนี่เธอตีฉันเหรอ อิเลซ่าปล่อยฉันเลยนะ ฉันกำลังดู ฉันกำลังดู เธอไม่เคยตีฉันเลยนะ เขามองฉันที่ตัวตนของฉัน และตอนนี้จะไม่ให้ฉันช่วยเขาจะปล่อยให้เขาตายเหรอ อิเลซ่าฉันจะไม่ยุ่ง ฉันไปดีกว่า อิเลซ่าฉันจะไปแล้ว พอฉันกลับมาฉันจะไม่คุยเรื่องนี้ ฉันเป็นอะไรเธอเป็นอะไรรู้ไหมฉันเป็นคนไร้ค่า ฉันเสียใจ ฉันทำไม่ได้ แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ฉันไปดีกว่า แต่เดินออกไป อิเลซ่าก็เลยทุบผนัง อะไร เธอจะพูดอะไรอีก ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน และใจก็เดินหนีไปอย่างไม่สนใจใยดี ใจไปเสนองานศิลปะแต่ถูกปฏิเสธกลับมา ก็เลยไปปรับทุกข์กับหนุ่มที่ขายพาย รู้ไหมฉันมีเพื่อนสนิทแต่เธอคุยไม่ค่อยเก่งนัก ที่นี่ก็เหมือนกันเหมือนบาร์เทนเนอร์ ต้องเซอร์ไพรส์ลูกค้าคุยกับลูกค้าทำความรู้จัก ฉันก็อยากรู้จักนายมากขึ้นนี่ลุงทำบ้าอะไรของลุงนี่ลุงก็ไปเถอะแล้วอย่ากลับมาอีกนี่เป็นร้านของครอบครัวใจถูกไล่ออกจากร้านก็เลยเสียใจเป็นอย่างมากจึงกลับไปหาอิไลซาตอนนี้ฉันไม่เหลือใครอีกแล้วและเธอเป็นคนเดียวที่ฉันพอคุยได้ที่นี่ไม่ว่าเจ้านั่นจะเป็นอะไรและเธอต้องการอะไรเงินหรือว่ามาเลยว่าต้องการอะไรตัดภาพมาที่ด็อกเตอร์ฮอปได้แอบมาหาเจ้านายนี่เป็นระเบิดกระป๋องอิสราเอลีเอาไปติดไว้ใกล้ๆกล่องฟิวส์จะทำให้ไฟฟ้าดับประมาณ 5-10 นาทีไม่มีกล้องไร้ประตูควบคุมจากนั้นฉีดสิ่งนี้ให้กับมันฆ่ามันซะแล้วทำลายมันซะแต่ว่าด็อกเตอร์ฮอปก็ไม่เห็นด้วยคุณเป็นอะไรไปหรือเปล่าผมมาประเทศนี้เพื่อเรียนรู้เท่าที่ทำได้แต่ในฐานะผู้รักชาติใช่แต่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์มันยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากเราไม่ต้องการเรียนรู้เราต้องการอเมริกันไม่ใช่การเรียนรู้ตัดภาพมาที่อิไลซากับใจวางแผนที่จะไปขโมยพายน้ำถ้างั้นตอนตี 5ฉันจะเอารถไปจอดที่ท่าเก็บของตอนนั้นเป็นการเปลี่ยนกะพอดีแล้วฉันจะมีเวลาเท่าไหร่5 นาทีเหรอใช่ฉันทำได้เธอไปขยับกล้องไว้แล้วฉันจะตั้งเวลาให้ตรงกันเหมือนในหนังแล้วใจก็ใช้ฝีมือวาดภาพเพื่อทำบัตรปลอมขึ้นมาพอถึงวันนัดหมายสติกแลนก็เฝ้ามองอิลิซาอยู่แล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆ เธอไปเรียกอิลิซามาเช็ดน้ำให้ทีรู้ไหมฉันยังคิดเองไม่ได้เลยดูเธอภายนอกแล้วก็ดูไม่ออกเธอส่งเสียงไม่ได้เลยหรือว่าทำเสียงอิดอัดได้นิดหน่อยฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้สงสัยที่คอเธอหรอกและฉันก็ไม่สนที่เธอพูดไม่ได้ฉันสนคนที่ไม่พูดตอนมีอะไรกันฉันชอบแบบนั้นแล้วสติ๊กแลนก็จะแตะอังอิไลซาอิไลซาตกใจก็รีบวิ่งหนีไปส่วนด็อกเตอร์ฮอกก็หาโอกาสดีๆที่จะไปฉีดพายน้ำส่วนอิไลซาก็วิ่งมาที่ตู้ล็อกเกอร์ซึ่งก็เป็นเวลาที่จะเลิกงานอิไลซาเธอโอเคไหมรีบหน่อยนะฉันอยากกลับบ้านพอทุกคนกลับบ้านกันหมดอิไลซาก็ทำตามแผนโดยการปรับกล้องวงจรปิดให้หันขึ้นไปข้างบนทันใดนั้นด็อกเตอร์ฮอปก็มองเห็นจากกล้องวงจรปิดพอดีนี่ตัวเองรออะไรอยู่ล่ะเธอเห็นอิไลซาไหมแล้วอิไลซาก็เข็นรถเก็บเสื้อผ้ามาที่ห้องทดลองทันใดนั้นดร.ฮอปที่แอบดูอยู่ก็เดินออกมาเธอเป็นคนขยับกล้องที่ห้องส่งของใช่ไหมเธอจะพาไปทางนั้นเหรอทางอุโมงค์เก็บของงั้นเหรอเธอฉลาดมากๆเธอทำงานที่ใครกันพอพูดจบดร.ฮอปก็ยื่นกุญแจให้และช่วยอิไลซาน้ำของเขาต้องรักษาความเค็ม 75-85% และต้องให้กินโปรตีนดิบๆอยู่เสมออีก5 นาทีฉันจะไปเจอเธอที่ท่อขนของเดี๋ยวไฟจะดับแล้วใจก็ขับรถมาจอดที่หน้าป้อมยามใจส่งบัตรปลอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอิลิซาเข็นรถออกมาก็ไปเจอเซลดา นี่เธอบ้าไปแล้วหรือไงอย่าทำแบบนี้นะอิไลซานั่นรถอะไรนั่นรถอะไรกันรถขนผ้าแต่มันไม่มีในตารางเราสติกแลนเห็นท่าไม่ค่อยดีก็เลยโทรไปหารปภแต่ว่ารปภไม่รับสายสติกแลนก็เลยรีบไปหาส่วนรปภก็รู้ว่าจ่ายใช้บัตรปลอมก็เลยบอกให้จ่ายลงจากรถลงจากรถเดี๋ยวนี้ผมจะไม่พูดซ้ำขณะเดียวกันระเบิดของดร.ฮอฟก็ทำงานทำให้ไฟดับทั้งตึกสบได้ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะผมไม่ถนัดเรื่องเครื่องมือนะดร.ฮอฟเดินมาข้างหลังก็แล้วเข็มฉีดยาสีใส่รปภจ่ายก็งงที่มีคนมาช่วยเธอรออยู่ที่ท่าจอดไปเร็วทุกคนก็ช่วยกันนำพายน้ำขึ้นรถไม่เว้นแต่เซลดาแล้วสติ๊กเลนก็โผล่มายิงปืนใส่โดยไม่สนใจว่ามันจะไปถูกใครก็ตาม ในที่สุดอีไลซาก็พาพายน้ำออกจากสถานที่นี้ได้หลังจากนั้นก็ให้พายน้ำแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำพร้อมกับเทเกลือลงไปตามคำแนะนำของดร.ฮอก็เลยทำให้พายน้ำที่จะแห้งตายฟื้นขึ้นมาแล้วอีไลซาก็เดินทางไปที่ท่าเรือเพื่อวางแผนในการนำพายน้ำมาปล่อยในวันที่ฝนตกวันรุ่งขึ้นเซลดากับอีไลซาก็ไปทำงานตามปกติทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรพระเจ้าทรงโปรดจะให้พวกนั้นมาถามฉันระหว่างนั้นใจก็มานั่งวาดรูปร่างของพายน้ำเพื่อเป็นผลงานชิ้นต่อไปเอลิซากับเซลดาก็ได้ขึ้นมาสอบปากคำดูเหมือนพวกเธอจะตอกบัตรกลับก่อนเกิดเรื่องแต่ว่าถ้าหากพวกเธอรู้อะไรเกี่ยวกับการบุกรุกมาที่นี่มันเป็นหน้าที่ของพวกเธอที่จะต้องรายงานทุกรายละเอียดไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนฉันไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติค่ะแล้วเธอคนนั้นละว่าไงเธอบอกว่าไม่เห็นอะไรค่ะท่านดร.ฮอฟเซตเลอร์พวกเธอได้เห็นเขาเดินเข้าออกห้องแลบไหมเขาก็เข้าออกประจำเพราะเขาทำงานที่นั่นฉันหมายถึงที่มันแปลกไปที่มันแปลกไปเลยไม่เห็นค่ะนี่ฉันทำอะไรก็ต้องสอบสวนไม่บ้าเลยเอาละพวกเธอกลับไปได้แล้วอีเลซ่าก็ทำสัญญาณมือเธอพูดอะไรเนาะฉันถามว่าเธอพูดอะไรคือฉันอ่านไม่ทันค่ะเฮ้ยเธอพูดว่าอะไรเธอบอกว่าขอบคุณค่ะคนต่อไปแล้วอีเลซ่าก็ได้รับโทรศัพท์จากใจให้กลับบ้านด่วนและพบว่าใจมีบาดแผลทางยาวที่แขนโดนพายน้ำข่วนฉันสบายดีเชื่อเถิดนะฉันสบายดีอีไลซ่าไปหาตัวเขาไปสิอีไลซ่ารีบไปหาก็พบว่าพายน้ำอยู่ที่โรงหนังอีไลซ่าเลยพากลับบ้านพายน้ำก็รีบไปหาใจแล้ววางมือไว้บนแผลของใจใจบอกว่ามือของพลายน้ำสกปรกอีไลซ่าก็เลยมาปิดแผลให้ตกตอนกลางคืนเอไลซ่ากำลังจะเข้านอนก็คิดเห็นแต่เรือนร่างของพายน้ำก็เลยเปิดประตูเข้าไปหาแล้วคนกับสัตว์ประหลาดก็มีความสัมพันธ์กันในที่สุดวันนี้เธอยิ้มทำไมอย่าทำแบบนั้นได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นนี่ก็แสดงว่าเขามี เธอนี่ร้ายจริงๆสัตว์ประหลาดก็ไม่เว้นวันต่อมาใจมาส่องกระจกก็ต้องแปลกใจเพราะหัวไม่ล้านแล้วแถมแผลที่โดนข่วนก็หายอิไลซามีความสัมพันธ์กันอีกแล้วจนน้ำท่วมโรงหนังใจเปิดประตูเข้าไปดูก็พบว่าทั้งสองกำลังมีความสุขอิไลซามีความสุขใจก็ยินดีด้วยตัดภาพมาที่สติ๊กแลนถูกนายพลกดดันอย่างหนักเพราะพายน้ำหายไปซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งของเขาก็เป็นไปได้และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่อิไลซาจะได้อยู่ร่วมกับพายน้ำเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานพายน้ำก็จะตายอาการแบบนี้ไม่ดีแน่เดี๋ยวฉันจะโทรไปหาดร.ฮอปเราจะปล่อยเขาคืนนี้เดี๋ยวฉันจะกลับมาช่วยเธอนะพอโทรไปก็ไม่มีใครรับสายเพราะดร.ฮอปถูกสั่งย้ายไปบ้านเกิดก่อนจะไปต้องไปรับเอกสารที่ตึกร้างโดยมีสติ๊กแลนสะกดรอยตามดร.ฮอปอยู่ขณะที่ดร.ฮอปจะได้เอกสารจากหัวหน้าก็เลยจะถูกพวกเดียวกันฆ่าปิดปากสติ๊กแลนก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วจัดการพวกนั้นจนหมดสติ๊กแลนมาหาฮอปเพื่อเค้นหาความจริงว่าพายน้ำอยู่ที่ไหนกันแน่ดร.ฮอปก็เลยบอกว่าให้ไปถามพนักงานทำความสะอาดสติ๊กแลนก็เลยไปหาเชลด้ามันอยู่ไหนเอามันไว้ที่ไหนนี่คุณพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้ที่มันอยู่ในห้องแลบมันอยู่ไหนเซลด้าไม่ยอมพูดแต่สามีของเธอทนไม่ได้ก็เลยยอมบอกพวกเธอขโมยมาจากห้องแลบไม่ว่าอะไรก็เถอะใหญ่ไปเอาไปผมได้ยินเมียคุยโทรศัพท์ถึงเรื่องนี้เมื่อสติ๊กแลนออกไปเซลด้าก็รีบโทรศัพท์ไปหาอีไลซ่าอีไลซ่าจะเคาะโทรศัพท์ถ้าเธอได้ยินเขากำลังไปหาเธอเธอต้องรีบไปเมื่อสติ๊กแลนมาหาที่ห้องก็ไม่เจอใครเพราะว่าใจกับอีไลซ่าพาพายน้ำไปที่ท่าเรือแล้วสติ๊กแลนก็มาเห็นปฏิทินที่เขียนสถานที่นัดหมายอยู่ที่ท่าเรือตัดภาพมาที่ท่าเรือพายน้ำก็บอกให้อีไลซ่าไปอยู่ด้วยกันอีไลซ่าจึงปฏิเสธไปเพราะอยู่ในน้ำไม่ได้พายน้ำจึงรู้สึกผิดหวังทันใดนั้นสติ๊กแลนก็ตามมาทันก็เลยซัดจ่ายจนล้มลงแล้วสาดกระสุนใส่ทั้งคู่จนอีไลซ่าล้มลงอีไลซ่าจับมือพายน้ำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็หมดลมหายใจฉันจะไม่พลาดอีกสติ๊กแลนจะยิงซ้ำอีกใจฟื้นขึ้นมาก็เลยปลายฟาดหน้าพายน้ำที่ยังไม่ตายก็มือไปปิดบาดแผลที่โดนยิงจนหายสนิทเมื่อสติ๊กแลนเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดว่าแกคือพระเจ้าแล้วพายน้ำก็จัดการสติ๊กแลนจนล้มลงตำรวจก็มาพอดีพายน้ำจึงรีบอุ้มอีไลซ่ากระโดดลงน้ำพายน้ำจูบอีไลซ่าอีไลซ่าก็เลยฟื้นขึ้นมาทันใดนั้นแผลของอีไลซ่าที่มีมาตั้งแต่เกิดก็เลยกลายเป็นเหงือกก็เลยทำให้อีไลซ่าสามารถอยู่ในน้ำได้อีไลซ่ากับพายน้ำก็เลยไปอยู่ด้วยกันในน้ำและแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ